สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋ง ลำเพลิน Official ครับ ครับ มื้อนี้อยู่ระยองครับ ตรงข้ามแมคโครระยอง ครับ ขอบคุณหลายๆครับ
กับ
เพิ่นมี
หอยแมงภู่
ของฝากจาก พ่อพ่อแม่แม่ FC ครับ
หอยแมงภู่ระยองของแท้
ถั่วนี่ปลูกเองเลยครับ เอาคือได้ปลูกถั่วอยู่นี่ อ๋อครับปลูกถั่วปลูกเองครับ หอยแมงภู่ ยังร้อนๆอยู่เลย <laughs> ยังร้อนๆ
ต้มมา สดๆต้มมาแล้วเมื่อกี้นี่
ผู้ชายนี่นอนไปถามดูเลย
บ่ได้ไลฟ์สด ครับ
เลยจะเงียบ
นอนเนาะจะนอนนะ
พี่หมอนเก็บโทรศัพท์ได้
จากนี้ไปงานก็20กว่าโลครับ บ่ไกลครับ
มาจากมาตาพุดมาลัดมาลัดเอา
มื้อแลงไปบ่ครับ มื้อแลง
บ่สะดวกค่ะ
อ๋อ
ไปหาและล่ะ
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวที่สั่งไงของพี่แองจี้เป็นอะไรอ่ะเส้นอะไรนะที่แม่แอม ที่แม่แอมถามอ่ะ
ครับ
พระเอกบ่อันถ่ายคลิปบอก
เกี๊ยว
มา
เออ แต่ว่า มันใส่ตลอด
เบิ่งในคลิปมันบ่ครับ
แม่นเพิ่น
ครับ
เห็นในคลิปเพิ่นแวะมาหาก็เลยมานำเพิ่นซะ
FC มีทุกหม้องครับ
ขอให้รู้เนาะ FC ล่ะ
ครับ
อยู่ใกล้แถวใดกับเร่งหากัน
<laughs> ถ่ายมีทุกหม้องครับ ไปจังหวัดใดก็ ถ่ายคลิปลงนี่ <laughs> เพิ่นจำได้เลยแหละครับ
อัปเดตทุกช่วงเวลา
ครับ
FC เห็น FC กับเร่งมาเลย
ลงไปกับบ่มีคนสั่งมาเลยมีแต่คนหักเลย นั่นล่ะ ไอ้ที่ว่าพ่อเอกอย่าถ่ายที่พักลูกลง
มื้อนี้มากันหลายคนครับ ครอบครัวใหญ่
เพื่อความปลอดภัยของลูกเห็นบอล
สวัสดีครับ
โจทย์มัน
พ่อวุฒิ
คนหักแม่
พ่อวุฒิกับบ้าน
สวัสดีย่ำแรงครับ
บ้านอยู่นี่แหละครับพ่อวุฒิอยู่ใกล้ๆ
มาเลยครับเด้อเหมือนแรง
มื้อแลงครับ อยู่ระยองครับ
ตรงข้าม แมคโครระยองครับ
เมากันบ่คือเก่าซื่อ
ยังอยู่คนเดียว
บรรยากาศยามค่ำๆครับ เดี๋ยวใกล้จะออกไปงานนะครับ ออกไปงานเดี๋ยวจะไลฟ์สดอีกรอบหนึ่งครับ
แล้วแต่นะลูก นะ สองทุ่มพ่อก็นอน พ่อเลยเด้อ
เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ของพ่อเองเด้อ
งานโคราชเนาะ
มาอะไร สวมเงาอยู่เนี่ย
เออเออแม่
จนหมูเฮา ไล่ไปนอน
มา ฮอดตี 4กว่าตี 4กว่าข่อยเข้านอนพอดีตี 3
มาถึงจักโมงแล้วครับ
เมื่อกี้มาฮอดบาง
ใส่ตรงนอนอีกสักงีบแล้ว
ก่อน 4 โมงมาฮอดก่อน 4 โมง 10 นาทีผมมาฮอด
อ๋อ
ระฆังดีไง
แล้วก็มาจ้าง
ว่าแต่สิบ่นำมาฮอดพี่
3 ปีก็ได้4 ปี
มา จับมืออีหลามาบ่มา อีหลาบอกว่ามา
จ้างคอยไง
ก็มาแล้วเนาะต้องมาแล้วนะรับปากแล้ว
ครับ
แต่เข้าไปมันจิบได้บุญที่ละ
มันไม่ได้บุญเด้
นี่คือเขาอ่ะนะมันมีคน เสียเลยแหละ ไปว่าเป็นคือกัน
น้องสาวสุโขทัยมา
ตัดเสียงร้องออกเต้นแค่อย่างเดียวเลย ตัดเสียงร้องออกเลยเต้นอย่างเดียว
โอ้นั่นก็นั่นก็เอาคนเต้นคนเต้นกันแบบเต้นของจังหวะพ่อ
เพลงนี้คือสิบ่ติดดอกเนอลิขสิทธิ์
บ่
ปล่อยว่าติดยากอีไออ่านบ่ออกไอจำคำบ่ได้
แต่เขายังโมโหเพลงไงกู
AI จำบ่ถึง
แต่ไปไม่รู้
อันนี้
ที่เป็นเติม
ดนตรีก็เล่นไปคนลองก็
แตกเนี่ยแตกเพลงนี้หลายรอบแล้ว
เพลงนี้ก็เป็นกระแสค่ะแต่มันเป็นภาษาประเทศไหน
ถ้าอยากหัวคือเพลงอย่างนี้นะแม่
ไปค่ะมีคนเขา
พี่น้องฟังวุ่นร้อง
กัมพูชาหรือเปล่า
ฮะ
แล้ว
เพลงนี้ก็เราต้องเรื่องเล่าเนี่ย
คอยพยายามอ่านมันมีตัวหนังสือไตเติ้ลซับเหมือนซับขึ้น
เจ้าใส่คำว่าพยายามมันบ่
มันมีบอร์ดอยู่ข้างหลังมันเป็นภาษาลาว
คอยเลยเอาออกจากหัวคอยได้เลยแหละ
คอยก็ว่าอยู่ว่าอัน
มันอยู่ตรงไหนที่นี้ด้วย
ตรงนี้ไม่มี
เห็นคนถ่ายคลิป
แยกไว้ต่างหาก
แม่ฮักจากเบลเยียมครับ มาฮอด เพิ่นมาถ่าครับ เห็นหน้าเพิ่นห้องไห้ครับ <laughs> คืนฮอดหลาย
ทั้งหมดก็แล้วแต่เราดีไปถึงนั่นนะเข้าใจปะ ถ้า FC เยอะ FC เยอะน้องไม่ได้คิดเราก็ค่อยถาม FC ถามผู้หวัง
แม่ขอจักหน่อยแม่แม่
เพราะเราไม่รู้ว่าในงานเป็นอะไร นี่ไงให้น้องชิมก่อนนะ ไปนู่นเลย กินเครื่องรถ
เดี๋ยวรอพักเกอร์ก่อน เอาเสื้อเรามานี่เสื้ออยู่นู่นโอ้โห เอาไปเอาเสื้อมา
แม่ไม่ไปเก็บของเสร็จแล้วนะ
เอ้าก็ต้องเฝ้าแล้วกิน พอไปนู่นมัน control ไม่ได้ไง
เอา control อยู่นี่แหละแม่
ถ่ายรูปเปิดกล้องมาเลยนะคะ
เอา control อยู่นี่เลยแม่ กินมาก
อย่าดมว่ามีแนวภาษา
ก่อนเดินทางไป
ลงบัดนี้
ระยองครับ
ของผมทั้งหมดอ่ะในพวงแต่ว่าเสื้อ
เสื้อปะ เดี๋ยว
ไม่ได้ตัวโกง
มามา พี่โชคกับตังมาฝากแม่ แม่ ถ่ายบ่อยแล้ว
เดี๋ยวพ่อจะไป
ถ่ายอีกรอบนึง
เดี๋ยวมันจะ
ว่าอันนี้มุก
เดี๋ยวจะไปถ่ายที่ไหน
ปูน
เดี๋ยวมันมีเติมน้ำมันก็ เติมน้ำมัน
แม่พี่เราเป็นห่วง
กำลังออกเดินทางครับ มื้อแรงพอกันอยู่ระยองครับ ตรงข้ามแมคโครระยอง พอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ